หรือว่าอาจจะเป็นออร่าน้องเขาออกก็ได้เขากำลังเปล่งประกายตัวนี้ทาครีมยาจุดกันยุงทุกวัน
จุ
ไม่อยากจะบอกนะครับครีมไหนครีมทาผิวที่อยากจะเข้านะฮะน้องปายรับพรีเซนเตอร์อยู่นะครับ
ครับผม
ก็อย่าลืมนะครับ
แม่กินจะเกี่ยวกันมานะ
ครีมไหนที่แบบสนใจน้องปายเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะใช้คำว่า เอียงก่อนละฮะพรีเซนเตอร์ ambassador เด้อ
แอมบัสเดอร์
แบรนด์พรีเซนเตอร์ซื่อๆนั่น
ขอฝาก
มันหลายแล้วล่ะสินค้านั่นเอา ambassador มาได้สัญญา1 ปี
อันหนึ่งสอง
ขึ้นป้ายทั่วประเทศ
ไป
ใช่
ไปข้างทางอ่ะ
ให้
สอ
โจอยู่ใส่
ไหนเอาฝากดิ
โจ
ออร่าออกออร่าออกผิวขาวผิวใสนะครับน้องปายนะครับผิวนวลผิวเนียนจริงๆนะครับไม่เชื่อถามนุกธนดลดูนะครับ
เอ้า
เหมาะสำหรับโฆษณาครีมแล้วนะฮะตอนนี้
เอาองศิลป์
ครีมทาพงตาผิวนะครับ น้ำหงน้ำหอมอะไรเงี้ยฮะ
หมามันกินลูกชิ้นเบิดแล้วบ่ เนื้อสิยังมันจะบ่นี่
ไม่อย่างเนื้อแม่โจโทษใช่
โอ้โหทะลุ20,000 คนแล้วครับขอบคุณ FC ที่เข้ามาดูครับไม่รู้มันดูอะไรเอางี้ไปคุยกับปายสักคราวแล้วกันก่อนจะมาคุยกับผมต่อนะครับ ไปคุยกับ FC 20,000 คนเอาไอ้กี่คานบอลแล้วว่า
ไอ้เพิ่มเมีย
แจ๊บแบบ
กินเบียร์
สวัสดีทุกคนนะคะ
เขาเข้ามาดูไปแหลกว่าคุยกับ FC แล้ว
แอมบัสเดอร์ ว่าคอนเสิร์ตด้วยนะ
คอนเสิร์ตอะไร Sing music
สิง
วันที่5 Sing music
วันที่5 Sing music
Sing record วันที่25
เอสพี
มิวสิก
อุ้ยตั้งหลายมือ
เอพีรอบนี้เด็ดนะเขาบอกมีทีเด็ด
มีที่เด็ดเหรอ
รอบที่แล้วไมเคิลแจ็คสันมาไหมไทยมารอบนี้หนักกว่านั้นอีกครับผม
โอ้โห
ไม่อยากจะบอกไปก่อนครับ
เขาเอาผมเป็นเด็กขอทานนะ
สอนเพชร ครับ มา วันหนึ่ง
เริ่มมาแล้ว
พี่ก็นั่นก็ยังว่าอันพวกคนขับรถเต็มวง
ใครที่ไม่เคยเห็นพนักงานร้องเพลงก็จะเห็นได้เห็นในวันนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ประมาณแบบบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปอะไรอย่างนี้นะฮะ
เออ ดีนะ มีพี่เข้ม พี่กบ
จับใส่กระโปรง
ไอ้อลัน
มันจะมี
อีหนิงเปลี่ยนน้ำอ่ะอีหนิงอ่ะ
มี
พี่ยะ พี่ยาแล้วก็ไปเต้นบอยแบนด์ไหม
อีหนิงนี่ต้องร้องเพลงอย่างวะเตะหนิงหนิงนี่ต้องร้องเพลงอย่าง
รักนะคะผมครับพี่สิงห์เต็มวง เขาต้องการพี่สิงห์เต็มวงครับ
จัดไปพี่สิงห์พร้อมกับไก่แจ้คู่ใจของเขา
<laughs> พี่สิงห์พร้อมกับไก่แจ้นะครับ
เดี๋ยวจัด
ตอนนี้ก็รับงานอยู่ครับรับงานอยู่
รับงานถ้าจ้างกล้าจ้างกูกล้าไปเอาดิเหรอ
เอาละ
โอ้ยมีคน